โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เดี๋ยวฮารุต้อง เดี๋ยวฮารุต้องไปไอ้นี่ไปจบทับกับกับเดอะแก๊งขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปช่วยทำทองอีก เดี๋ยวรู้ต้องไปหลอมด้วย ยังมีอยู่ประมาณสี่เหลืออีกสี่พันกว่าเศษเลยอะ
ทำไมรถเองเท่จังอะ
อยู่นะคนเท่ๆก็ต้องขับรถเท่ๆเนาะ
ฮัลโหลว่าไง
ป๊าป๊าอยู่ไหน
แลนเขียว
ติงติงติง
ไปไปหามา
เอออยู่แลนเขียว
หนูกำลังไป
เออ
นะ
เออ
ติงติงติงตังตังติงตังติงตังติงตังตังตัง โอ้ยโอ้ย อ่ะอ่ะหนูขอโทษ โทษนะ
พี่พี่พี่เราบอกความรู้สึกพี่เลย
ป๊าป๊า
มันดูแบบนิ่งอ่ะรถมันนิ่งเลยมันไม่เก่งอ่ะ ตอนพี่อ่ะ
ป๊าป๊าหวัดดีนะหวัดดีนะลุง
มึงเคลียร์กับลูกมึงดีกว่ามึงเคลียร์กับลูกมึงดีกว่า
ดีนะ
เออ
ลุงบิลลี่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวกูเหม่อแป๊บนึงกูปวดฉี่
ป๊าป๊าไปไหนอ่ะ
เหมือนด้วยกูเหมือนด้วย
ป๊าป๊า อ้าวเวล่าดีนะ
ดีครับ
ใครอ่ะ ลุงพง ดีนะ
สวัสดีครับ
ใช่บอกวะ
ไอ้ก็มึงไง คนละสี่ล้าน
เฮียคุณเอาคิวไปห้าสิบ
อะไรนะพี่
เอาไว้ทาหน้าเหรอ
โอเครอบนี้
เสียงยี่สิบโคตรเมา
เออยืมมาตั้งนานเดี๋ยวมา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอเกล
นะทำไม
จะย้ายจะย้ายจะย้ายแก๊งเหรอ
ไม่แก๊งจะแตก
โอ้โห
แก๊งจะแตกเฉยไม่ได้ย้าย แก๊งเราหมดไฟเยอะเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เจสีนี้สวยปะ
ตอนเรารับคนเราไอ้นี่ยังไงอ่ะยืนตรงนี้ดิ
เอาไอ้นี่สแตน
ไม่โมหนูถามคนที่มีรู้หนูหนูไม่รู้เรื่อง
เอาเอามุมมองเราสิ
เคยเปลี่ยนแล้วไม่ใช่เหรอ
เอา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 มุมเอามุมมองเราเนี่ยเวลารับคนเนี่ยรับยังไงถามหน่อย
รับยังไง
รับจากอะไรวัดจากอะไรถึงรับเขามาเนี่ย ถามได้ไหม ทำไมดูเขาทำไมแบบทำไมดูดูอันนี้อันนี้ในมุมมองลุงแค่รู้สึกว่าแบบแก๊งเราไม่ค่อยรักแก๊งเท่าไหร่ บางคนนะบางคนบางคนบางคน
ทำไมถึงอยากมาอยู่ก็ตอนแรกใครๆเขาก็ต้องพูดดีๆอยู่แล้วถูกไหมลุง ถ้าอยากเข้าอ่ะใครๆก็ต้องพูดคำพูดดีๆอยู่แล้ว
ถูกครับถูกถูก
ใช่ นั่นแหละ
อะไรวะ
ป้ากูถามมันไงว่าทำไมแก๊งมันแบบคนมันดูไม่ค่อย
แก๊งมันจะแตกแล้วเฮีย
มองมังไม่แตกมา
มันก็เออมันก็มีเสา มีอะไรอยู่มีคนเสาลงเสาหลักอยู่แต่หมายถึงว่าแบบ องค์ประกอบองค์ประกอบ
ดาบพิฆาตอสูรไหนสัตว์
เออเสาหลักตะวันน่ะเคยเห็นปะเว้ย
เอออาซานี
ไปเปลี่ยนไปกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้ว หน้าลิงไง
แม่หน้านี้ไม่หล่อ
ไม่เอาชอบหน้าลิงมากกว่า
เออไอเกลนี่ไม่นี่ พรุ่งพรุ่งนี้ว่างปะ
ว่าง
ไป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 ดูทีแมนดาวกับป้าปะ
ครูอะไรอ่ะ
ทีแมนดาวอ่ะวงทีแมนดาวอ่ะ
รู้จัก
อุ้ยไปเถอะจ้าไปที่ที่ดีกว่าเออ
ไป ไปดูกัน
นั่นแหละ
ที่ไหนอ่ะ
ฝนตก
แล้วเสียตังค์นะป๊าที่ไหนอ่ะ
อีกแล้ ว ที่แฮชแท็กรังสิต
ป๊าป๊าเลี้ยงเหรอ
เออเลี้ยงเอา
แล้วหนูกลับยังไงอ่ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยไปส่งก็ไกลอีก
หนูหนูต้องกลับไปยังไปเองใช่ไหม
เออเดี๋ยวกลับว่ากันถ้าปลาไม่เละ
โอ้ยยังหนูป๊าเละอยู่แล้ว มีเหรอป๊าไม่เละอ่ะ
แล้วถ้าปลาเละจะให้ปลาไปส่งปลาก็เละเละดิเละต้องเป๊ะกว่าเดิมดิ
อยากไปอ่ะ
เอาก็ไปดิ
ไปหนูก็ต้องไปคนเดียว
โอ้ยมันโอ้อะไรอะไปคนเดียวกูก็ไปบอกไปคนเดียว
แล้วแล้วคนอื่นอ่ะ
คนอื่นมีเยอะมีหลายคนเลย
ใครมั่ง
ไอโจอย่างเงี้ย
พี่โจไปด้วยเหรอ
แล้วก็ไอจ๊อบอย่างเงี้ยหลายคนหลายคน
จ๊อกไหนวะ
ไอสิบคนได้อ่ะ
อ๋อจ๊อก
ชวนชวนพวกไอ้นั่นดิมันชื่อเฮียวะลืมชื่อแม่งอะ
ไอซอง
เออไอซองไอหมา
ไอหมาหายหัวไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวป้าโทรเรียกตามให้เดี๋ยวมันมาถ้าป้าเรียกอ่ะ
เกมมันพูดคนเดียวหรือไงวะ
ใช่ปะ
นะได้เดี๋ยวพี่ซองไปด้วยใช่ไหม
ชวนเองสิ
เอ้าโอเคเดี๋ยวหนูชวนพรุ่งนี้บอกว่าป้าเลี้ยง
เออเออเอา
โอเค
เออ
ที่ฮักถักรังสิต
เออเออเลี้ยงมึงเหมือนลูกเลยเนาะ
อ้าวก็หนูลูกป้า
เอออ่ะอ่ะอ่ะลูกก็ลูก
รังสิตไปบิดกระลุม
โอเคเดี๋ยวหนูชวนให้ลองถามให้ชวนไปสักยี่สิบคนได้ไหม
ไม่ได้มึงบ้าปะเนี่ยเกลโต๊ะมันจองไม่ถึงจองไว้สิบห้ายี่สิบเอง
โห
มีคนอื่นด้วย
เยอะจัง
ก็พวกอีทั้งนั้น
โอเคกี่โมงอะป้า
สองทุ่ม
สองทุ่มก็อดไอ้นี่ดิ
ใช่อดป้าป้าจะมาบ่าย
อ๋อหนูมาเช้า
เช้าตื่นเหรอไอ้เกล
ไม่อะไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ตื่นเลย
ไม่เคยตื่นแล้วเมื่อวานก็บอกว่าจะตื่นแต่ว่าไม่ตื่น
อืม
ตื่นไม่รอบไม่ไหวอ่ะ
เออมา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 
โอเคนะ
เคเคเค
ถ้าชวนไปสักสองสามคนได้มามา
เออใครอ่ะก็คนที่รู้จักรู้จัก
คนในแบงค์ไง
เออมามา
นะ ลุงบิลลี่ล่ะ
ไปจะจะไปชี้ชี้ดีกว่า มันมีเหรอไม่น่า
ไปไหน
ป๊าป๊า
ต่อพรุ่งนี้กูไปข้างนอกกัน
ลุง
ไปแดกเหล้า
ใช่
ไม่ไปอ่ะ
ลุงบิลลี่น่าจะออก
ไอ้เฮียนี่ไม่ออกหรอกไม่ออกไม่ออกไม่ออกไอ้เฮียนี่ไม่ออก ไองานพวกเนี้ยไม่ต้องชวนมันเลย
ใช่เอาไว้แบบานอยู่บ้านอ่ะงานอยู่บ้าน
ต้องชวนงานอะไรอะป๊าง
อารมณ์แบบว่าไม่อยู่บ้านมันก็มาบ้านคนอื่นอ่ะเออนั้นมันจะออก
นี่จริงนะ
อารมณ์แบบเฮ้ยปาร์ตี้บ้านคนอื่นเงี้ยนั่งกินชิวๆอ่ะมันมา
ปาร์ตี้ที่แบบว่าสูบเนื้อโดยที่ไม่ลำบากคนอื่นอ่ะ
นี่ตรงๆเลยไอ้บินเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว
ใช่ แต่เมื่อก่อนอะแต่กูพูดจริงนะไอ้บินกูบอกให้เมื่อก่อนไอ้เฮียจอนอ่ะกูชวนไปไหนอะไปตลอดมาลังสิตตลอด
พูดอะไรอ่ะ
จริงเพื่อนกูอ่ะจริงเมื่อก่อน
เพื่อนเพื่อนผมไปผมก็เลยพาไปไง
ตั้งแต่วันนั้นเว้ยไอ้จอนไอ้ไอ้บินเนี่ยกูเล่าให้ฟังว่านั้นเนี่ยนี่ณณที่แหล่งนี้ นี่ณที่แหล่งนี้กูยืนอยู่ตอนนั้นช่วงประมาณตี
ตีไหนตีอะไร
ตีสามตีสี่ประมาณนี้ประมาณนี้คุณอยู่กับมันเลยยันเช้าอยู่ดีมันบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูมาแล้วก็ถ่ายรูปโจ๊กมาให้กูดูตั้งแต่วันนั้นอ่ะมันไม่มาหากูอีกเลย จริง
ไอ้เหี้ยคนเหี้ยเลย
จริงจริงจริงเฮ้ยอ่ะไม่ได้ดิสเพื่อนอันนี้เราเล่าเหตุการณ์จริงไง
ถูกกันฟังก่อนดิ
เออเล่าเหตุการณ์จริง
ให้กูเล่าเรื่องไอ้จอยปะล่ะ
โอ้เรียกกูเยอะนะไอ้เหี้ยพวกมึงนี่เออเยอะนะ
โคตรมันอ่ะ
โอ้ยเอาจริงนะมึงไม่ได้เห็นมุมมันมันเท่ากูหรอกเชื่อจอน
เหี้ย
ไอ้เฟิร์สกูไม่เรียกเกียร์แล้วไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส
อย่างเงี้ย นี่อย่างน้องกูคนนี้
ช็อตจอนนี่อ่ะช็อตทีมเยือนอ่ะ
นี่นี่นี่อย่างน้องน้องกูคนนี้นี่เอา
กูรู้เลยกูรู้เลยคุยเรื่องอะไรกูรู้เลย
มึงเห็นมึงเห็นน้องกูเนี่ยทุกวันนี้อยู่บ้านนะมึงอย่าให้กูเล่า
พูดถึงไอ้เหี้ยแหวนกูรั่วเลย
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับอ่ะ
รู้เลยคุยเรื่องอะไรรู้เลย
ไอ้เอ้ยพูดถึงนั้นเรื่องกูรั่วเลย
โอ้โห
จัดเหวอจัดกูเหวอเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยถล่มโลกไอ้สัตว์
แม่งเลยกูเหวออ่ะ
เหี้ยแม่งเล่นถล่มโลก
พี่เทคดีนะ
สวัสดีครับ
ไอ้เทคมึงคุยกับไอ้วาวา
มา
เอาแล้วเอาแล้ว
คิด จังนะ
กัดกอ
ไอ้เหี้ยมาคนไปเรื่อยดูดิกอดไปเรื่อย
ไอ้เทคมึงคุยกับวาวาเหรอ
ว่าว่าคือใครอ่ะ
ไม่มันเป็นลูกหมวยด้วยซีโร่อ่ะ
ลูกสี
สาวเมื่อวานไงที่ขึ้นเวที
ลูกลองมวยอ่ะ
อ่ะ
อะไรนะ
ลูกพระหรือเปล่า ลูกพระ ลูกพระ
พี่
ลูกพระซีโร่
พี่พี่พี่ถาม
ไอ้มึงเรียกซีโร่ได้เพราะเพราะเพราะไอ้เขาเขาไม่ได้ชื่อเล่นนี้
พี่
อ๋อ
พี่ถามหาใครเมื่อกี้พี่บิน
อะไรนะ
พี่ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้
บอกว่า
คุยกับว่า
เออ
พี่นั่งนั่งในรถใช่ปะน่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ปะเนี่ย
ไหน
ช้อปปิ้งหรือเปล่าพี่
เออว่ะ
พี่ช้อปปิ้งหรือเปล่าพี่บิน
ใช่
เฮีย
ไม่ใช่
ไป
พี่บินพี่ช้อปปิ้งหรือเปล่าพี่บิน
ไม่ใช่ไอ้บินไอ้บินช้อปปิ้งหรือเปล่าไอ้บินช้อปปิ้ง
โตครับ
ครับอะไรครับ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อชื่อชื่อแป้งครับ
โอ้ไอ้ตัด
คนละคนกัน
แป้งไหนอะ
ไอ้เหี้ยเทสนี่เหี้ยจริงๆนะ
แป้ง
กูไม่ได้ถาม
แป้ง
ถามทำเหี้ยอะไรกูเปิด normal
ไอ้เกียร์มาถามกูไม่ได้ถาม
กูแค่ถามเฉยๆว่าชื่ออะไรแค่นั้นเอง เขาบอกชื่อแป้งแค่นั้นกูว่าไม่ได้อะไร
พี่ แก้มีหลาย
วิ่งออกมา
เหรอ
เชี่ยบางเทส
เอาเอ้ยอันนี้ชาวติ้งปะเนี่ย
ไม่กู normal
ไม่มิเกลอะ
เชาติ้ง
กู normal ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เหลือ
โนโน่เหี้ยโนโน่
ชิลชิลเทสชิลชิลน้องชิล
ไอ้เทสกูจะสอนอะไรนะมึงต้องห้ามเขาเอามานั่งรถแบบนี้
สวัสดีครับมิเกล
มึงห้ามพามาหน้าแลนด์จำไว้มึงห้ามพามาในหมู่เพื่อน
รู้รู้แล้วพี่แต่ผมมาหาพี่ตูนแล้วผมจะไปแล้วนี่แต่ผมพี่เรียกอะไรผมเลยแวะ
เวลามึงเอามึงไปทำงานดำมาปะเนี่ย
ใช่
มึงใส่หน้ากากหรือเปล่า